ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ความลับของตระกูลจาง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง หลังจากพูดคุยกันอีกครู่หนึ่งจางเซเวียนก็ได้เข้าใจถึงความแข็งแกร่งของทั้งกลุ่มอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ว่าที่พี่ชายภรรยาในอนาคตของเขานั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยวรยุทธ์ระดับเซียนขั้นเจ็ดขั้นสูงสุดตามมาด้วยปี้หงอยิงซึ่งเป็นนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดขั้นสูง ผู้ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันตัวสูงสุดหยวนเสี่ยวคือผู้ที่มีความสามารถในการโจมตีอ่อนได้ที่สุดในกลุ่มแม้แต่จะเอาชนะอาวินเหลียนไหก็ยังเป็นปัญหาแต่ในเวลาเดียวกันประสิทธิภาพการป้องกันตัวอันยอดเยี่ยมนั้นทำให้แม้แต่หลัวชวนชิงก็ยังต้องลำบากหากจะเอาชนะเขา เอาละออกเดินทางกันเถอะ เมื่อได้รับรู้ความแข็งแกร่งจุดเด่นและจุดด้อยของแต่ละคนแล้วพวกเขาก็ก้าวขึ้นขี่หลังนกกระเรียนสวรรค์เจ็ดสีจากนั้นนกกระเรียนสวรรค์ก็พุ่งหวือไปตามเส้นขอบฟ้า ไม่มีค่ายกลหรือโครงสร้างใดที่คอยปกป้องอยู่บนหลังของนกกระเรียนสวรรค์เจ็ดสีจึงไม่มีอะไรที่จะคุ้มกันพวกเขาจากการโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนของสายลมแรงที่เข้ามาปะทะในฐานะนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดหลัวชวนชิงกับคนอื่นๆไม่เดือดร้อนกับแรงลมแต่พวกเขาก็อดทึ่งไม่ได้ที่เห็นจางเซเวียนยืนอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวเช่นกัน ถึงชายหนุ่มจะเพิ่งฝ่าด่านนวรยุทธไปเป็นนักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดแต่ก็ยังคงมีช่องว่างอีกมากในประสิทธิภาพการต่อสู้ระหว่างชายหนุ่มกับพวกเขา การที่อีกฝ่ายสามารถยืนหยัดต้านลมแรงได้อย่างมั่นคงแม้จะมีระดับวรยุทธ์อ่อนได้นั้นบ่งบอกว่าความปราดเปรื่องของเขาคงไม่ได้มีแค่เรื่องค่ายกล น้องจางมีพละกำลังน่าทึ่งและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องค่ายกลคุณคงจะได้ผลสอบอันดับที่ดีจากการทดสอบประตูขุนเขาใช่ไหมชายร่างเตี้ยอวินเหลียนไห่ถามยิ้มยิ้ม คนอื่นๆก็หันมามองด้วยความอยากรู้ นักเรียนรุ่นพี่ส่วนใหญ่ที่มีระดับวรยุทธ์ถึงขั้นแล้วมักไม่ใส่ใจในกิจธุระของนักเรียนใหม่จึงมีไม่กี่คนที่ให้ความสำคัญกับการสอบเข้าดังนั้นแม้จางเซเวียนจะได้สร้างความคึกโครมขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่รู้เรื่อง ผมก็แค่พอทำได้จางเซเวียนตอบผมได้อันดับที่ห้าสิบยังได้อยู่ในโซนหัวกะทิพอดี อันดับที่ห้าสิบหรืออวินเหลียนไห่ตกใจรุ่นของคุณเก่งกาจขนาดไหนกันนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปีนี้เรามีนักเรียนใหม่ผู้เก่งกาจมากมายขนาดนี้ ด้วยระดับความเชี่ยวชาญด้านค่ายกลของชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาน่าจะอยู่ในสามอันดับแรกได้สบายทำไมถึงได้อันดับที่ห้าสิบ นั่นเป็นอันดับที่อันตรายมากเลยเลอเพียงนิดเดียวก็จะหลุดจากโซนหัวกะทิแล้ว ก็มีคนเก่งๆอยู่หลายคนในรุ่นของเขายังไม่ทันที่จางเซเวียนจะตอบหลัวชวนชิงก็พูดขึ้นมาคุณคงได้ยินเคยได้ยินชื่อจางอยู่จากตระกูลจางมาแล้วใช่ไหมเขาอยู่ในรุ่นเดียวกัน จางอยู่คุณหมายถึงเจ้าหนุ่มที่มีสายเลือดปฐพีหรือผมเคยพบเขาครั้งหนึ่งเขาเป็นคนเก่งกาจมากหากถึงเวลาหลักก็เขาเทียบชั้นกับคุณได้เลยทีเดียว ฮึมมอมอหลัวชุนชิงคำรามอย่างหงุดหงิดเมื่อได้ยินคำพูดนั้น อย่างหงุดหงิดไปเลยนะถึงจะมีคนตระกูลจางผู้ปราดเปรื่องอยู่มากมายในปีนี้ก็ไม่มีใครเทียบได้กับองค์หญิงน้อยจากตระกูลหลัวของคุณหรอกอวินเหลียนไห่หัวเราะเบาๆเมื่อพูดถึงองค์หญิงน้อยสายตาที่บ่งบอกความชื่นชมของเขาก็แสดงออกมาอย่างเปิดเผย จางเซเวียนกำหมัดแน่นอยู่ใต้แขนเสื้อของเขาและพยายามวางสีหน้าเรียบเฉยพี่อวินองค์หญิงน้อยที่คุณพูดถึงนั่นคือนักรบเลื่องชื่อผู้ฝึกฝนศิลปะผู้เก็บงำมิติใช่ไหม ใช่ผมกำลังพูดถึงน้องสาวของหลัวชวนชิงอวินเหลียนไหมาใส่ใจสีหน้าเคร่งเครียดของหลัวชวนชิงเขาพูดต่ออย่างกระตือรือร้นพูดก็พูดเถอะผมได้ยินมาว่าน้องสาวของคุณได้มั่นหมายกับทายาทน้อยของตระกูลจางตั้งแต่เกิดไม่ทราบว่าทายาทน้อยคนนั้นเก่งกาจอย่างที่ใครๆพากันพูดถึงเขาหรือเปล่า หุบปากเธอหลัวชวนชิงกวาดขณะรีตาจ้องอวินเหลียนไห่ผมบอกคุณแล้วนะว่าอย่าพูดเรื่องนี้ต่อหน้าผมอีกไม่อย่างนั้นจะมาว่าผมหยาบคายไม่ได้ ชายอ้วนหยวนเสี่ยวยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจกับความโกรธเกรี้ยวของหลัวชวนชิงถึงเราจะพูดหรือไม่พูดนั่นก็เป็นการตัดสินใจของเหล่าผู้อาวุโสจากทั้งสองตระกูลคุณโมโหไปก็ไม่ช่วยให้อะไรเปลี่ยนแปลงได้หรอก ในฐานะทายาทตระกูลหยวนซึ่งเป็นรองเพียงแค่สามตระกูลใหญ่เขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับการมั่นหมายระหว่างองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวกับทายาทน้อยของตระกูลจางเป็นอย่างดี เขารู้ดีว่าพี่ชายที่ห่วงน้องสาวเกินขนาดคนนี้กลัวว่าน้องสาวจะไม่มีความสุขที่ต้องแต่งงานเข้าสู่ตระกูลจาง แต่ในฐานะทายาทของหนึ่งในตระกูลนักปราชญ์ที่แข็งแกร่งที่สุดมันก็เป็นความรับผิดชอบที่พวกเขาจะสลัดทิ้งไม่ได้ การตัดสินใจที่สำคัญแบบนี้ได้รับความเห็นชอบร่วมกันจากเหล่าผู้อาวุโสของทั้งสองตระกูลแม้แต่หัวหน้าตระกูลหลัวก็ไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจครั้งนี้ ผมอาจเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดก็จะยื้อไว้จนสุดความสามารถถ้าผมมีโอกาสจัดการหมอนั่นผมจะซ้อมเขาจนกว่าเขาจะถอนตัวจากการมั่นหมายหลัวชวนชิงขบกรามอย่างโกรธแค้น ทำไมคุณต้องทำอะไรให้มันยากด้วยล่ะอวินเหลียนไห่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ถ้าทายาทน้อยของตระกูลจางคนนั้นยิ่งใหญ่เป็นตำนานอย่างที่เขาว่ากันจริงๆความบริสุทธิ์ของสายเลือดของเขาก็จะต้องเทียบได้กับน้องสาวของคุณแล้วคุณคิดว่าคุณจะสู้กับเขาไหวหรือ ผมหลัวชวนชิงหน้าแดงก่ำถึงเขาจะทรงพลังสักแค่ไหนแต่ก็รู้ดีว่าไม่อาจเทียบกับน้องสาวของเขาได้เลย ขนาดน้องสาวของเขาอายุอ่อนกว่าเขาเป็นสิบปีแต่ทั้งระดับวรยุทธ์และประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอก็เหนือชั้นกว่าเขาไปแล้ว ถ้าทายาทน้อยของตระกูลจางคนนั้นเป็นอัจฉริยะในระดับเดียวกันกับน้องสาวของเขาก็ไม่มีทางที่เขาจะรับมือกับอีกฝ่ายได้เลย ถึงตอนนี้ปี้หงอิงที่เงียบงันมาตลอดก็พูดแทรกพูดถึงทายาทน้อยของตระกูลจางฉันเคยได้ยินความลับบางอย่างเกี่ยวกับเขาพวกคุณอยากฟังไหม ความลับ ทุกคนรีบหันมาและแม้แต่หลัวชวนชิงที่ยังมีสีหน้าเย็นชาอยู่ก็ถึงกับหูผึ่ง เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนท่านอาจารย์ของฉันได้รับเชิญไปยังตระกูลจางในฐานะแขกผู้ทรงเกียรติคืนหนึ่งในบ้านพักของตระกูลหัวหน้าตระกูลมาเคาะประตูห้องของเธออย่างปุบปับขอร้องให้เธอไปช่วยชีวิตใครคนหนึ่งปี้หงอิงพูดด้วยแววตาครุ่นคิดดูเหมือนพยายามจะหวนรำลึกถึงบทสนทนาระหว่างเธอกับท่านอาจารย์ของเธอในครั้งนั้น หัวหน้าตระกูลจางคุณหมายถึงเซียนดาบชิงเมิงหรือหยวนเสี่ยวถามด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกความเคารพ ใช่เขานั่นแหละปี้หงอิงพยักหน้าในตอนนั้นท่านอาจารย์ของฉันงงงันกับการกระทำของเขามากในฐานะมือบรรเลงบทเพลงปีศาจเธอไม่ได้เชี่ยวชาญในการรักษาใครต่อใครจึงเป็นเรื่องน่าสงสัยว่าทำไมหัวหน้าตระกูลจางถึงมาขอร้องเธออย่างปุบปับแบบนั้นแต่ทันทีที่เธอเห็นคนไข้คำตอบก็ปรากฏชัดเจน คนไข้เป็นเด็กทารกท่านอาจารย์ของฉันบอกไม่ได้ว่าทารกน้อยนั้นถูกวางยาหรือว่าอะไรแต่จิตวิญญาณของเขาอยู่ในสภาพอ่อนแอมากพร้อมจะเสื่อมสลายได้ทุกขณะเซียนดาบชิงเมิงอยากให้ท่านอาจารย์ของฉันบรรเลงบทเพลงปีศาจเพื่อรักษาจิตวิญญาณของเขา ฝูงชนต่างพยักหน้า บทเพลงปีศาจนั้นสามารถทำลายสภาวะจิตและสมองของผู้คนได้แต่ในเวลาเดียวกันก็สามารถเยียวยาจิตวิญญาณและยกระดับวรยุทธ์ได้เช่นกัน เป็นการไม่ฉลาดนะหากจะป้อนยาให้กับทารกที่กำลังอ่อนแอดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้จึงเหมาะสมกว่าที่จะขอความช่วยเหลือจากมือบรรเลงบทเพลงปีศาจแทนที่จะเป็นนายแพทย์ ท่านอาจารย์ของฉันตกลงให้การช่วยเหลือซึ่งผลการรักษานั้นก็ไม่เป็นที่ปรากฏแน่ชัดแต่ถึงอย่างนั้นเซียนดาบชิงเมิงก็ยังมอบรางวัลให้กับท่านอาจารย์ของฉันอย่างงามสำหรับความช่วยเหลือของเธอ หลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็ถูกพาออกจากบ้านพักไปแล้วเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทารกน้อยคนนั้น เมื่อย้อนคิดหยวนเสี่ยวอดถามไม่ได้คุณกำลังจะบอกว่าทารกน้อยที่ท่านอาจารย์ของคุณได้ช่วยชีวิตในครั้งนั้นคือทายาทน้อยของตระกูลจางหรือ ก็ไม่มีอะไรที่จะแน่ใจได้นะ แต่ถ้าพิจารณาจากความบังเอิญของช่วงเวลาและข้อเท็จจริงที่ว่าเซียนดาบชิงเมิงลงทุนมาเชิญอาจารย์ของฉันด้วยตัวเอง แต่มาคิดอีกที การที่ทายาทน้อยมีสายเลือดที่บริสุทธิ์อย่างไม่มีใครเทียบได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตระกูลจางจะต้องทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างในการปกป้องเขาไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครทำลายเกราะป้องกันอันแน่นหนาของตระกูลจางและเข้าไปทำร้ายเขาได้ปี้หงอิงวิเคราะห์พร้อมกับขมวดคิ้ว ท่านอาจารย์ของฉันก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก แต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเคยเห็นทายาทน้อยในที่สาธารณะเลยเธอจึงอดสงสัยไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติกับทายาทน้อยคนนั้นของตระกูลจางทำไมเขาถึงต้องซ่อนตัวจากชาวโลกมาตลอดเวลา ยี่สิบ ปี แถมยังไม่เข้าเรียนในปูชนียสถานนักปราชญ์ด้วย มีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับทายาทน้อยที่ทำให้ผู้รับรู้เรื่องราวอดคิดหนักไม่ได้ ถ้าคนที่ท่านอาจารย์ของคุณรักษาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเป็นทายาทน้อยของตระกูลจางจริงๆนั่นก็หมายความว่ามีใครคนหนึ่งทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทันทีหลังจากที่เขาเกิดยากที่จะเชื่อนะว่าเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงหยวนเสี่ยวขมวดคิ้ว ในฐานะทายาทตระกูลนักปราชญ์พวกเขารู้ดีว่าทางตระกูลปกป้องทายาทที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดอย่างเข้มงวดขนาดไหนนี่เป็นทายาทคนแรกในรอบหมื่นปีของตระกูลจางที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ทัดเทียมกับผู้ก่อตั้งแล้วพวกเขาจะปล่อยให้ใครมาทำร้ายทันทีหลังจากที่เขาเกิดได้อย่างไร จางเซเวียนอดถามไม่ได้หรือว่าจะเป็นการกระทำของคู่แข่งที่อยู่ภายในตระกูลจาง หากทารกน้อยที่ป่วยหนักในครั้งนั้นคือทายาทน้อยของตระกูลจางจริงๆนั่นก็จะเป็นเรื่องดีเพราะด้วยสภาวะของเขาเขาก็จะไม่คู่ควรกับการที่จะได้แต่งงานกับหลัวลั่วชิง เป็นไปไม่ได้หรอกตระกูลนักปราชญ์อย่างตระกูลจางให้ความสำคัญกับชื่อเสียงและเกียรติยศมากไม่มีทางที่ความขัดแย้งภายในหรืออะไรทำนองนั้นจะเกิดขึ้นในหมู่พวกเขาผู้พูดคือหลัวชวนชิง เขาเองก็เป็นอัจฉริยะจากตระกูลหลัวจึงเข้าใจระบบการทำงานในตระกูลนักปราชญ์เป็นอย่างดี แต่ลำพังแค่การที่ตระกูลจางให้ความใส่ใจกับชื่อเสียงและเกียรติยศนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นี่ใครจะไปรู้อาจจะเป็นผู้อาวุโสที่ทะเยอทะยานสักคนหนึ่งที่พยายามจะฆาตกรรมทายาทน้อยเพราะอยากจะขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลเสียเองก็ได้ เพราะในชีวิตเก่าของจางเซเวียนเขาเป็นบรรณารักษ์มาก่อน จึงได้อ่านหนังสือและเรื่องราวที่เต็มไปด้วยพล็อตแบบนี้มันเป็นพล็อตธรรมดาสามัญในนิยายที่เกี่ยวกับครอบครัว ยังไม่ทันที่หลัวชวนชิงจะได้พูดหยวนเสี่ยวก็ส่ายหน้าและตอบว่าคุณไม่ได้มาจากตระกูลนักปราชญ์จึงไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ที่ควบคุมพวกเราอยู่ผมบอกคุณได้เลยว่าสถานการณ์อย่างที่คุณพูดมานั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จางเซเวียนกระพริบตาด้วยความไม่เข้าใจ อำนาจทำให้ผู้คนหูหนวกตาบอดได้เสมอและแม้แต่ปรมาจารย์ระดับเก้าดาวก็ยังอาจตกหลุมพรางของมันได้นะประสาอะไรกับเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลใครจะให้ความแน่ใจได้ว่าเรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้น มีโอกาสด้วยซ้ำไปที่เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจนกลายเป็นเรื่องธรรมดา เห็นสีหน้าสับสนของจางเซเวียนหยวนเสี่ยวส่ายหัวอีกครั้งคุณอาจไม่เข้าใจหากผมอธิบายจากมุมมองของพวกเรางั้นผมจะอธิบายแบบนี้แทนก็แล้วกัน คุณคงจะรู้นะว่ามีหัวหน้าปูชนียสถานอยู่ในปูชนียสถานนักปราชญ์ของพวกเราใช่ไหม ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ความลับของตระกูลจาง ผมรู้ ไม่เพียงแต่เขาจะรู้ว่ามีหัวหน้าปูชนียสถานอยู่ในปูชนียสถานนักปราชญ์เท่านั้นแต่เขายังเป็นตัวเลือกที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนั้นด้วย มีเกณฑ์การคัดเลือกอยู่ชุดหนึ่งเพื่อตัดสินว่าใครมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้เป็นหัวหน้าปูชนียสถานผู้ที่ขาดคุณสมบัติจะไม่มีทางได้รับมรดกตกทอดของปูชนียสถานโดยเด็ดขาดคุณคงเคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมหยวนเสี่ยวถาม จางเซเวียนพยักหน้ารับ ในการที่จะได้เป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์ผู้นั้นจะต้องมีดวงตาอย่างรู้เป็นปรมาจารย์มีความชอบธรรมวางตัวอ่อนน้อมและมีบุคลิกถ่อมเนื้อถ่อมตัวอยู่เสมอมีความโดดเด่นไม่เป็นสองรองใครและสามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวหัวใจของใครๆได้ เพราะผ่านหลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้มาแล้วนักปราชญ์คุยจึงได้มอบตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานให้กับเขา หากปราศจากปัจจัยเหล่านี้ก็ไม่มีทางที่เขาจะได้เป็นตัวเลือกของตำแหน่งหัวหน้าปูชนียสถาน ก็เป็นแบบเดียวกันกับตำแหน่งหัวหน้าตระกูลนักปราชญ์มีแต่ผู้ที่มีสายเลือดซึ่งมีความบริสุทธิ์ถึงขั้นเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติเพียงพอจะได้เป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไปผู้อื่นไม่อาจแอบอ้างหรือช่วงชิงเอาหน้าที่นี้ไปจากหัวหน้าตระกูลได้เพียงเพราะความแข็งแกร่ง ยกตัวอย่างหัวหน้าตระกูลจางอันที่จริงเซียนดาบชิงเมิงเป็นเพียงตัวแทนหัวหน้าตระกูลชั่วคราวเท่านั้นหัวหน้าตระกูลตัวจริงคือทายาทน้อยตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาเขาเป็นคนเดียวที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ถึงขั้นที่จะได้เป็นหัวหน้าตระกูลจางหยวนเสี่ยวพูด เรื่องนี้เป็นไปในทำนองเดียวกันกับตระกูลหลัวถึงพี่ชวนชิงจะมีสายเลือดบริสุทธิ์เช่นกันแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้ได้รับมรดกและตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลหัวหน้าตระกูลหลัวตัวจริงคือน้องสาวของเขาเพียงแต่ว่าน้องสาวของเขายังอายุน้อยเกินไปในตอนนี้พี่ชายจึงช่วยจัดการแทนในช่วงเวลานี้ไปก่อน จางเซเวียนถึงบางอ้อ สถานการณ์ของตระกูลนักปราชญ์ก็เหมือนกันกับสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ แม้ปูชนียสถานนักปราชญ์จะมีรองหัวหน้าซึ่งทำหน้าที่ดูแลกิจธุระต่างๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่จางเซเวียนปลดฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานและกลายเป็นหัวหน้าปูชนียสถานตัวจริงก็จะไม่มีใครสามารถฉกฉวยตำแหน่งไปจากเขาได้ นี่คือกฎเกณฑ์ที่ปรมาจารย์คงตั้งขึ้นเป็นหนึ่งในคุณค่าและความชอบธรรมที่เขาได้สั่งสอนไว้ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนความคิดของปรมาจารย์คงโดยเฉพาะในสถานที่ที่มรดกตกทอดของเขาได้รับการถ่ายทอดลงมา ไม่อย่างนั้นฝูงชนก็จะหันหลังให้กับผู้นั้นแถมยังจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และดูถูกถึงการกระทำอันผิดศีลธรรมของเขาไปตลอดระยะเวลาหลายปีด้วย ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลนักปราชญ์ตระกูลไหนจะทำร้ายหัวหน้าตระกูลของตัวเองเพราะความพยายามที่จะยึดอำนาจจากเขายังไม่ต้องพูดถึงความบริสุทธิ์ของสายเลือดของทายาทน้อย เมื่อเขาเติบโตเต็มที่ก็มีแต่จะนำพาตระกูลจางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทำให้สมาชิกทุกคนมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้นแล้วใครจะโง่เง่าถึงขนาดทำลายอนาคตของตัวเองด้วยการทำร้ายทายาทน้อยหยวนเสี่ยวอธิบาย เอออาจางเซเวียนกระหัวอย่างละอายใจ เขานึกไม่ถึงว่าแม้แต่ตระกูลนักปราชญ์ผู้ทรงพลังก็จะมีขนบธรรมเนียมกำหนดไว้มากมายขนาดนี้ถ้าทุกสิ่งที่หยวนเสี่ยวพูดเป็นความจริงก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมีใครลอบทำร้ายทายาทน้อยของตระกูลจาง ฉันได้ยินเรื่องนี้มาจากท่านอาจารย์ตั้งแต่หลายปีก่อนและพูดตามตรงนะฉันก็ตรวจสอบไม่ได้ว่ารายละเอียดนั้นที่ฉันจดจำได้นั้นถูกต้องหรือเปล่าปี้หงอิงส่ายหน้า ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับตระกูลที่ยิ่งใหญ่อย่างตระกูลจางอย่างน้อยๆก็คงจะมีทารกหลายพันคนที่เกิดในปีเดียวกันเราไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่ว่าทารกที่ท่านอาจารย์ของฉันเข้าไปช่วยเหลือนั้นอาจจะเป็นบุตรของสหายของเซียนดาบชิงเมิงก็ได้ ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายหมื่นปีตระกูลจางได้เติบโตขึ้นจนเป็นจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ ประชากรที่มีอยู่ในตระกูลนั้นมากมายจนนับไม่ถ้วนและโครงสร้างของทั้งครอบครัวหลักและครอบครัวสาขาก็ซับซ้อนอย่างน่าทึ่งในแต่ละปีทางตระกูลจะมีสมาชิกใหม่หลายพันคนจึงไม่มีทางที่จะแน่ใจได้ว่าเด็กน้อยที่ท่านอาจารย์ของปี้หงอิงได้รักษานั้นเป็นทายาทน้อยจริงหรือเปล่า อีกอย่างก็ออกจะน่าหัวเราะที่จะคิดว่าอัจฉริยะผู้ไร้เทียมทานของตระกูลจางที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนจะต้องตกอยู่ในสภาพใกล้ตายตั้งแต่ไม่นานหลังจากเขาเกิด ก็จริงทุกคนพยักหน้า เอาล่ะเลิกพูดเรื่องตระกูลจางกันเสียทีรู้ดีว่าพูดไปก็เปล่าประโยชน์โดยเฉพาะเมื่อไม่มีทางพิสูจน์ข้อมูลได้ปี้หงอิงหันไปถามหลัวชวนชิงพี่หลัวฉันได้ยินว่าองค์หญิงน้อยออกจากปูชนียสถานนักปราชญ์ไปได้ระยะหนึ่งแล้วเธอกลับมาหรือยัง เมื่อได้ยินคำนั้นจางเซเวียนก็ตาโตขึ้นทันทีเขารีบหันไปมองหลัวชวนชิง คำพูดของปี้หงอิงทำลายความโกรธและขุ่นเคืองที่จางเซเวียนมีต่อเธอไปหมดเหลือไว้แต่ความสำนึกในบุญคุณ เธอกลับมานานแล้วหลัวชวนชิงตอบพร้อมกับพยักหน้า กลับมาแล้วหรือเยี่ยมเลยถ้ามีโอกาสพาฉันไปพบเธอหน่อยนะถึงจะเป็นนักเรียนในปูชนียสถานฝ่ายในเหมือนกันแต่ฉันก็ไม่มีโอกาสได้พบเธอเลยปี้หงอยิงพูดด้วยความตื่นเต้น แม้จะเป็นเวลาถึงสองปีแล้วหลังจากที่องค์หญิงน้อยเข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์และเธอก็ได้สร้างสถิติไว้มากมายนับไม่ถ้วนแต่ก็มีคนเพียงไม่กี่คนที่เคยได้พบเธอ มีเรื่องร่ำลือนับไม่ถ้วนถึงการปรากฏตัวของเธอรอบๆปูชนียสถานนักปราชญ์บ้างก็ยกย่องถึงความงามอันยากจะหาใครเทียบบ้างก็ยำเกรงในความปราดเปรื่องของเธอ เธอเข้าปลีกวิเวกตั้งแต่กลับมาฝึกฝนวรยุทธ์อย่างเอาเป็นเอาตายไม่หยุดหย่อนอย่างกับได้ไปทำร้ายอัจฉริยะผู้ทรงพลังศักดิ์คนหนึ่งอย่างนั้นและแม้แต่ผมก็ยังไม่ได้พบเธอนับประสาอะไรกับคนอื่นหลัวชวนชิงส่ายหน้าและถอนหายใจเฮือกใหญ่ ฝึกฝนวรยุทธ์อย่างเอาเป็นเอาตายและไม่หยุดหย่อนแต่เธอก็ทรงพลังอยู่แล้วนี่จางเซเวียนพึมพำกับตัวเองขณะที่รู้สึกเจ็บแปลบในอก เมื่อครั้งอยู่ที่พระราชวังชิวอูสาวน้อยลังเลอยู่เนิ่นนานกว่าจะยอมรับคำสารภาพรักของเขาเป็นไปได้ว่าเธอรู้ดีว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะฝ่าฝืนการมั่นหมายและมันคงจะไม่ใช่จุดจบที่งดงามสำหรับทั้งคู่แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังอาจหาญพอที่จะมอบความศรัทธาให้และตกลงปลงใจกับเขา แต่การตกลงปลงใจนี้ก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนั่นหมายความว่าเธอจะต้องขัดคำสั่งของเหล่าผู้อาวุโสในตระกูลและการที่จะทำอย่างนั้นได้เธอก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องจมดิ่งอยู่กับการฝึกฝนวรยุทธ์อย่างเต็มที่ เพื่อหวังว่าจะใช้ความแข็งแกร่งของเธอกำหนดโชคชะตาของตัวเองให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็มีแต่จะต้องล่องลอยไปตามกระแสของคนอื่นๆเมื่อรู้สึกถึงอารมณ์ที่ปั่นป่วนขึ้นมาของจางเซเวียนหลัวชวนชิงรีตามองดูเหมือนคุณจะสนใจในตัวน้องสาวของผมนะ ผม ในชั่วขณะหนึ่งจางเซเวียนอยากจะบอกไปอย่างเปิดอกว่าน้องสาวของคุณตกลงปลงใจยอมเป็นคนรักของผมแล้ว แต่ในวินาทีสุดท้ายเขาก็ล้มเลิกความคิดนั้น ยังไม่ต้องคิดว่าหลัวชวนชิงจะเชื่อคำพูดของเขาหรือไม่หากอีกฝ่ายเชื่อเรื่องนี้ก็คงจะกลายเป็นหายนะ แค่คิดดูก็แย่แล้วคู่มั่นของทายาทน้อยแห่งตระกูลจางตกหลุมรักกับนักรบที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าซึ่งมาจากภูมิหลังอันแสนธรรมดาสามัญ เรื่องนี้จะต้องเป็นข่าวครึกโครมและหากผิดพลาดไปเขาคงจะทำให้หลัวลั่วชิงต้องลำบากใจขึ้นอีก เธอกำลังฝึกฝนวรยุทธ์อย่างหนักเพื่ออนาคตของทั้งคู่ จึงเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความหุนหันพลันแล่นชั่ววูบของตัวเองดึงเธอให้ตกลงมา ขอแค่ให้เราปลดฉนวนได้และกลายเป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์ให้ได้เสียก่อนก็จะไม่มีใครกล้าสบประมาทเราอีกจางเซเวียนสูดหายใจลึกและข่มความร้อนรนเอาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้คือการฝึกฝนวรยุทธ์อย่างเงียบๆและพยายามปลดฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานให้ได้เร็วที่สุด เขาไม่ได้เกรงกลัวปัญหาแต่คงจะให้อภัยตัวเองไม่ได้หากเขาสร้างปัญหาให้หลัวลั่วชิงมากขึ้นอีก จางเซเวียนรีบปรับสภาพจิตของเขาให้กลับสู่ความสุขุมดังเดิมก่อนจะตอบชื่อเสียงขององค์หญิงน้อยนั้นร่ำลือไปไกลผมได้ยินวีรกรรมของเธอมาตั้งแต่เมื่อครั้งผมอยู่ในจักรวรรดิชิงหยวนและพูดตามตรงผมไม่ได้มีความรู้สึกใดนอกจากชื่นชมและยกย่องเธอนั่นคือเหตุผลที่ผมอยากรู้ว่าเธอทำอะไรบ้าง ฮึมมอมอถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีถ้าผมรู้ว่าคุณมีความคิดแบบอื่นกับน้องสาวของผมละก็ต่อให้เราคุ้นเคยกันก็เธอวางใจได้เลยว่าผมจะซ้อมคุณจนถึงขั้นที่คุณลุกขึ้นมาไม่ถูกเลยทีเดียวแหละหลัวชวนชิงคำรามด้วยน้ำเสียงข่มขู่ รู้แล้วรู้แล้วจางเซเวียนพยักหน้าพร้อมกับยิ้มเจือน ต้องมาถูกว่าที่พี่ชายภรรยาในอนาคตข่มขู่เอานี่มันหมายความว่าอย่างไร ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกดีใจอย่างมากที่ยั้งปากตัวเองเอาไว้ทันไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องลงไปนอนฟกช้ำดำเขียวทั้งตัวอยู่กับพื้นแล้ว เอาล่ะเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะอวินเหลียนไห่หัวเราะหึ่ๆก่อนจะเปลี่ยนเรื่องประมาจารย์จางในรุ่นของคุณแน่นอกจากจางอยู่ยังมีนักเรียนอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถมากทั้งๆที่ไม่ได้มาจากตระกูลนักปราชญ์ถ้าผมจำไม่ผิดเขาชื่อฟงสืออีคุณรู้จักเขาหรือเปล่า ฟงสืออี้ผมรู้จักเขาเขาได้อันดับหนึ่งในการทดสอบครั้งนี้ตามที่ผมรู้มาดูเหมือนเขาจะเป็นศิษย์สายตรงของหนึ่งในผู้อาวุโสของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ ใช่มีผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่อยู่สามคนในสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่และตำแหน่งที่อยู่ของพวกเขาก็มักจะเป็นความลับการได้เป็นศิษย์สายตรงของเขานั้นต้องบอกว่าฟงสืออี้โชคดีมากยิ่งไปกว่านั้นผู้อาวุโสที่ดูแลเขายังเป็นผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ด้วยปรมาจารย์หยางอวินเหลียนไห่ตั้งข้อสังเกตด้วยความอิจฉา ปรมาจารย์หยางชื่อที่คุ้นหูทำให้จางเซเวียนหันหน้าไปมองอวินเหลียนไห่โดยสัญชาตญาณ ใช่แล้วปรมาจารย์หยางหยางชวนอวินเหลียนไห่ตอบ หยางชวนจางเซเวียนถึงกับตัวแข็ง ที่ผ่านมาจางเซเวียนแนะนำตัวเองว่าเป็นศิษย์สายตรงของหยางชวนมาตลอดเขาไม่คิดว่าจะมีคนชื่อนี้ที่มีตัวตนอยู่จริงๆช่างเป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีปรมาจารย์ที่ชื่อหยางชวนอยู่ในสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่และยังเป็นถึงหนึ่งในสามผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ด้วย ช่างโชคดีแค่ไหนที่เขาเจอกับเรื่องบังเอิญแบบนี้ ไม่สงสัยแล้วว่าทำไมหลัวเฉินชิงจึงตื่นกลัวเมื่อได้พบเขาและได้ยินชื่อของหยางชวนไม่ใช่เพราะเขาปลอมตัวเป็นหยางชวนได้สมบทาแต่เป็นเพราะมีบุคคลชื่อนี้ตัวเป็นๆอยู่จริงนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อีกฝ่ายพรั่นพรึงและตื่นตระหนก ตลอดการเดินทางของเขาขอแค่เขาเอ่ยชื่อหยางชวนสภาปรมาจารย์ก็จะปิดข่าวเรื่องนั้นทันทีเป็นไปได้ว่าพวกเขารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับหนึ่งในสามผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของสภาปรมาจารย์แห่งสำนักงานใหญ่และตัดสินใจว่าคงดีที่สุดหากจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเหตุผล เขานึกว่าการปลอมตัวของตัวเองยอดเยี่ยมจนสามารถตบตาทุกคนให้คิดว่าเขามีคนหนุนหลังผู้ทรงพลังทำให้ไม่มีใครกล้าแตะต้องเคล็ดวิชาเทียบฟ้าและเทคนิคเทียบฟ้าของเขาแต่กลับกลายเป็นว่ามีหยางชวนตัวจริงอยู่ในโลกนี้ ทุกอย่างราบรื่นสำหรับเขาก็เพราะเขายืมชื่อเสียงของอีกฝ่ายมาแอบอ้างอำนาจของตัวเอง มีเรื่องบังเอิญใหญ่หลวงขนาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จางเซเวียนแทบจะรับความจริงในทันท่วงทีไม่ได้ เขารู้ดีว่าเขาคิดชื่อหยางชวนขึ้นมาลอยๆเท่านั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไปที่ชื่อที่เขาคิดขึ้นมานั้นมีตัวตนอยู่จริง หรือจะเป็นเพราะอานุภาพของหอสมุดเทียบฟ้าจางเซเวียนคิดอย่างระแวงขณะที่ดำดิ่งเข้าไปในห้วงคำนึงของตัวเอง เขาเข้าไปยังหอสมุดเทียบฟ้าและจ้องตัวหนังสือที่อยู่บนป้ายขนาดใหญ่หน้าประตูมันแผ่รังสีของประวัติศาสตร์โบราณโบราณออกมาเหมือนของล้ำค่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก็มายากที่จะพรรณนาความรู้สึกที่ตัวหนังสือเหล่านั้นส่งออกมาแต่สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่เขาคิดได้ก็คือความขลังและความเก่าแก่ บางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าเส้นด้ายแห่งโชคชะตามีแรงดึงดูดบางอย่างที่โลกสร้างขึ้นภายใต้เจตจำนงของสวรรค์แม้การตัดสินใจเพียงชั่ววูบก็เกินที่ใครจะจินตนาการได้จางเซเวียนคิดขณะยืนตัวแข็งทื่อ เขาไม่รู้ว่าทำไมจึงรู้สึกอย่างนั้นแต่สัญชาตญาณบอกเขาว่าเรื่องนี้เป็นมากกว่าความบังเอิญบางทีอาจเป็นเพราะหอสมุดเทียบฟ้าบงการจิตใต้สำนึกของเขาให้พูดสองคำนั้นออกมา JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง